สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ใครที่เป็นสายวิ่งสายเดินหรือแม้แต่สายอุปกรณ์อย่างเรานะทุกคน คือของมันต้องมีหรือเปล่า คือนาฬิกาค่ะทุกคน นาฬิกาตัวนี้เนี่ยจริงๆอ่ะจะบอกว่ามารีวิวก็ไม่เชิงเนาะ เพราะว่าเราใช้งานมาเกือบ 3 ปีแล้วทุกคนเนาะ ก็ใช้มาตลอดใช้เป็นสมาร์ทวอทช์ทุกคน ก็คือใช้ไปกินเที่ยวเล่นไปทุกอย่างเลยค่ะทุกคน โดยเฉพาะเวลานอนนะทุกคน อันนี้สำคัญมากๆ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังเนาะ แต่ว่า ก่อนที่จะไปรีวิวทุกคนช่วยสังเกตเนาะ <laughs> เห็นไหมคะ ตัวที่เนี่ยไอตัวที่มันเป็นเขาเรียกอะไรตัวสอดตัวนี้ใช่ไหมอ่ะ มันเราคือทุกวันนี้เรายังไม่รู้เลยนะว่ามันหลุดหายไปไหนทุกคน มันหายไปคือมันเป็นสีดำนะมันสีเดียวกับตัวเรือนนะคะแต่ว่ามันหลุดหายไป ก็ใช้หนังสติ๊กมาตลอดทุกคนใช้อันนี้มาตลอดเกือบเป็นหลายเดือนแล้วเหมือนกันนะ จน <laughs> วันหนึ่งอ่ะเพื่อนที่ทำงานเห็นเพื่อนบอกเฮ้ยมึงคือหนังสติ๊กก็ว่าแย่แล้วนะ แต่มึงช่วยเปลี่ยนเป็นหนังสติ๊กสีดำเหอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ มันจะหยามกันไม่ได้ทุกคนอะไรก็ได้แต่อย่าหยามกันเรื่องนี้ กลับมาบ้านทุกคนก็เลยกดเลย Amazon ก็วันนี้ได้มาเรียบร้อยแล้วทุกคนเปลี่ยนสายทุกคนมันต้องเปลี่ยนสายเนาะไม่ไหวอ่ะ ก็เนี่ยค่ะทุกคนได้มาเรียบร้อยเป็นสีออกแดงๆม่วงๆอ่ะเราเรียกไม่ถูกเนาะแต่มันจะไม่ใช่สีแดงแล้วก็ไม่ใช่สีชมพูนะมันจะออกม่วงๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนไปพร้อมกันนะแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวเล่าให้ฟังละกันเป็นการใช้งานว่าอีสมาร์ทวอทช์ตัวเนี้ย สำหรับตัวเราเนาะว่ามันใช้ประโยชน์อะไรสำหรับเราได้มากที่สุดเนาะ มาทุกคนเปลี่ยน เรียบร้อยทุกคนสีแบบถูกใจอะแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนอะก็คงไม่กล้าเพราะว่าไม่รู้ว่าสีมันดูแบบเนาะแบบเด็กๆอะไรเงี้ยแต่แบบว่าอายุ40บวกแล้วทุกคนอะไรก็ใส่ใส่ไปอะไรชอบก็จัดไปนะทุกคนนะมันก็ดูแบบสีสดใสดีนะทุกคน เวลาการเปลี่ยนอะไรก็ง่ายดีนะ รุ่นนี้แบบเปลี่ยนง่ายด้วยอะไรเงี้ย มาเนี่ยไอตัวนี้มันหายไปทุกคนเนี่ย ไม่รู้หายไปได้ยังไงยังงงอยู่ทุกวันนี้ว่ามันจะขาดเลยเหรอมันไม่น่าจะนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรได้ของใหม่ แจ่มกว่าเดิมด้วยทุกคนสีเลิศเนาะ เนี่ย เนาะ ปะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยรุ่นนี้เราบอกเลยว่า สิ่งที่เราชอบนะคือเราจะใส่ตอนนอนด้วยไงทุกคนเพราะว่าเวลาไปทำงานอ่ะเราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวตั้งปลุกด้วยก็เลยต้องใส่ไปอัตโนมัติตอนนอนไปนะคะคราวนี้เราจะบอกว่าก่อนหน้านั้นนะที่เราป่วยอะค่ะถ้าเพื่อนๆดูคลิปก่อนหน้านี้เนาะเราเป็นโรคบ้านหมุนคือจริงๆอะจะบอกว่าเป็นโรคบ้านหมุนก็ไม่เชิงนะเพราะว่าคุณหมอก็ไม่ได้วินิจฉัยว่าเป็นโรคบ้านหมุนแต่แค่มีอาการบ้านหมุน เพราะว่าโรคบ้านหมุนมันจะมีอาการบ้านหมุนมันจะมีหลายๆสาเหตุนะทุกคนแต่คือของเราอะสรุปเรารักษาตัวมาเกือบ1ปีนะทุกคน1ปีเราหาสาเหตุไม่เจอว่าเราเป็นอะไรแต่เรามีอาการบ้านหมุนเอาเป็นว่า พอตอนนั้นอะพอช่วงที่ไม่สบายอะค่ะเราก็จะพยายามมาดูพฤติกรรมต่างๆของเรานะคะว่าเราทำอะไรผิดไปจากเดิมไหมคือมีพฤติกรรมอะไรที่มันแย่ลงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องการนอนทุกคนพอเรามาสังเกตอะว่าการนอนเราอะค่ะคือโดยเราสังเกตมาจากนาฬิกาตัวนี้นะคะเพราะว่าเราใช้ที่เราบอกนะเวลาเราไปทำงานนะคะเราจะใช้ตัวนี้เป็นการตั้งปลุกแล้วก็มันจะวัดเรื่องการนอนคุณภาพการนอนของเราสุขภาพการนอนของเราได้ 100% แล้วนะทุกคน มันจะบอกเราได้ว่าระหว่างนอนนะคะเรามีช่วงที่เป็นเขาเรียกอะไรนะคะหลับลึกอะค่ะกี่ชั่วโมงหลับปกติกี่ชั่วโมงแล้วระหว่างหลับอะค่ะสมมติ8ชั่วโมงนะคะเรานอนอะเรามีการตื่นขึ้นมาบ้างหรือเปล่าแบบตื่นแบบไม่รู้ตัวค่ะทุกคนบางทีมันก็มีการตื่นพลิกตัวอะไรบ้างอย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็จะมีการตื่นอยู่ในระหว่างการนอนอะเรามีการ ปลุกตัวเขาเรียกอะไรนะคะตื่นนอนอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างเราพอตอนนั้นเนาะเราก็กลับมาดูพฤติกรรมการนอนของเราอะระหว่างช่วงที่เราไม่สบายอะค่ะ คือบอกเลยทุกคนพฤติกรรมการนอนเราแย่มากเรามี หลับช่วงหลับลึกอะค่ะน้อยมากเลยเราหลับไม่สนิทอะค่ะเอาง่ายๆเป็นคนกลายเป็นว่าเราหลับไม่สนิทมีการตื่นระหว่างการนอนนะคะใน8ชั่วโมงอะสมมติเรานอน8ชั่วโมงนะแต่เราตื่นบ่อยมากค่ะทุกคนมันเลยทำให้ สุขภาพการนอนเราไม่ดีเอาง่ายๆเลยคือเราพักผ่อนไม่เพียงพอไปโดยปริยายแต่เราไม่รู้ตัวทุกคนแต่ตอนนั้นพอมาดูกับนาฬิกาตัวนี้เฮ้ยก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าพฤติกรรมการนอนเราแย่มากก็ค่อยๆปรับทุกคนพยายามดื่มน้ำอุ่นๆก่อนนอน ไม่แอบงีบอะค่ะตอนบ่ายสมมติเลิกงานมาก็จะไม่แอบงีบค่อยนอนทีเดียวตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นเพราะว่าถ้าเรานอนตอนบ่ายใช่ไหมแอบงีบตอนบ่ายพอตอนหัวค่ำอะค่ะเราก็นอนไม่หลับอีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็หลับๆตื่นๆคือทุกอย่างมันเกี่ยวโยงกันหมดเลยอะค่ะก็พยายามมาดูแลเรื่องอาหารการกินมากขึ้นอะไรมากขึ้นพยายามปรับพฤติกรรมให้ดีขึ้น ซึ่งในระหว่างการรักษาตัวประมาณบ้านหมุนประมาณ1ปีอะค่ะก็ยังทำงานปกตินะทุกคนแต่ก็คือไม่มีการออกกำลังกายเรากังวลมากเราก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยหายเรื่องการออกกำลังกายไปเลยเพราะว่าเรากลัวเพราะอยู่ๆถ้าเราไปทำกิจกรรมอะไรเยอะๆอะแรงๆอะเราก็กลัวว่าจะบ้านหมุนจะกลับมาก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ออกกำลังกายเลยแล้วพอตอนนี้เรา เราคือหมอสั่งหยุดยานะทุกคนคือหมอวิเคราะห์แล้วว่าเราไม่ได้เป็นโรคอะไรร้ายแรงนะ มันมีอาการจริงแต่ว่าโอเคมันหายได้อะไรเงี้ยพอหมอบอกว่าคุณไม่ได้เป็นโรคอะไรปุ๊บ โอเคงั้นก็พยายามพาตัวเองกลับมาออกกำลังกายนะทุกคนก็ ออกกำลังกายมาได้เกือบ1เดือนแล้วทุกคนก็คือเดินบ้างนะคะสลับกับวิ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยวิ่งได้มากสุดก็ตอนนี้5กิโลเนาะก็รู้สึกดีขึ้นเหมือน ร่างกายเราได้แบบกลับมาเฟรชอีกครั้งอะค่ะเหมือนหัวใจมันได้สูบฉีดแบบเลือดลมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะตอนนี้ก็เลยค่อยๆกลับมาวันละนิดวันละหน่อยค่ะทุกคนก็แค่แบบ กลับมาเล่าสู่กันฟังว่า ป่วยได้ก็หายได้นะทุกคน เราว่าการออกกำลังกายมันก็มีส่วนช่วยเนาะแล้วก็การพักผ่อนการนอนหลับต่างๆทุกอย่างเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะคะก็เป็นเรื่องหนึ่งที่มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะก็แค่แบบมาเล่าสู่กันฟังว่าการใช้นาฬิกาตัวนี้รีวิวแต่อย่าเรียกว่ารีวิวเลยก็การใช้นาฬิกาตัวนี้เป็นตัวช่วยละกันในการวัดผลเรื่องการนอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็ยังทำ อื่นๆได้อีกหลายอย่างอ้อลืมบอกไปว่า มันฟังเพลงได้ทุกคนคือเราโหลดแอปSpotify แล้วมันก็สามารถลิงก์กันเข้ากันแล้วเราก็สามารถฟังเพลงใช้ผ่านตัวแบบไอ้เนี่ยค่ะ ไปฟังเพลงโดยที่เราไม่ต้องเอาถือไปทุกคนมันเลิศเลิศจริงๆอันนี้เลิศจริงๆชอบมากก็คือไปโหลด Spotify แล้วก็มันก็เป็นแอปที่มันลิงก์กันได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้บอกเลยว่าเลิศจริงๆนาฬิการุ่นนี้นะ เนาะก็วันนี้มารีวิวสั้นๆละกันเรื่องการใช้งานก็รวมๆกันไปแล้วกันทุกคนเนาะ คิดถึงทุกคนนะคะก็ยังไงรักษาสุขภาพด้วยเดี๋ยวไว้วันหน้าเดี๋ยวมาเล่าอะไรให้ฟังอีกเนาะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย